นักแสดงสาวสุดสวย ธัญญ่า ธัญญาเรศ ภรรยาคนสวยของเป๊ก สัณณ์ชัย เองตระกูล และคุณแม่ของน้องลียา ศิลปินดาวรุ่ง โชว์โหมดใหม่สุดแซ่บที่หลายคนไม่เคยเห็นมาก่อน กับการใส่บิกินี่ตัวจิ๋วอวดหุ่นเป๊กบนทะเลมัลดีฟส์ ทริปนี้ธัญญ่าควงแก๊งเพื่อนซี้อย่าง หนิงปณิตา และอ้นศรีพรรณ ไปชิลทะเลมัลดีฟส์ปล่อยจอยเต็มที่ และที่พีคสุดๆ คือ แฟนๆ ได้เห็นธัญญ่าในมุมใหม่แบบบิกินี่โหมดครั้งแรก บอกเลยว่าสวยแซ่บจนทะเลร้อนฉ่า หุ่นฟิตเป๊ะ หน้าเด็กเวอร์ เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆ ได้ทันที หลายคนคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่อยากเชื่อว่าอายุแตะเลขสี่ปลายแล้ว เพราะความสวยสดใสยังเปล่งออร่าเหมือนสาวรุ่นรุ่น จนแทบเป็นพี่สาวของลูกสาวน้องลียาไปแล้ว งานนี้แม้พี่เป๊ก สามีสุดที่รักไม่ได้ร่วมทริป แต่เห็นภาพแล้วคงมีห่วงภรรยาเบาๆ แน่นอน เพราะช็อตนี้ของธัญญ่าถือเป็นเฟรมร้อนแรงที่สุดตั้งแต่เข้าวงการเลยก็ว่าได้